สวัสดีครับแฟนคลับเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับมะเพชรยนต์ แล้วก็วันนี้นะผมมากับกระบะพันแกร่งเลยกับเจ้าตัว All New Triton นะครับปี 2018.19 นะฮะสองคันนี้เลยนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรนะครับ181 แรงม้านะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว Triton นะครับตัว cab แล้วก็เป็นตัว 4 ประตูนะครับเป็น Triton โฉมยกสูงนะครับนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ Misubishi Triton ตอนนี้นะครับที่เพชรยนต์นะครับมีเข้ามาแล้วนะครับประมาณ 4 คันเลยทีเดียวนะครับเป็นโฉม minor change เลยนะฮะนะครับ เนื่องจากรถเพิ่งเข้ามานะคุณลูกค้าเครื่องแบบว่ายังอุ่นๆเลยนะฝากระโปรงทั้ง 2 คันนะครับ อย่างคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับเป็นตัว 2.4 GLS นะครับปี 2018.19 เกียร์ manual นะฮะแล้วก็สีดำคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยทีเดียวนะฮะ 2.4 GT Premium นะท็อปสุดเลยนะเป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกันนะครับปี 14.19 นะครับเอ้ยไม่ใช่ปี 18.19 นะครับนะราคา 595 นะครับนะทั้ง 2 คันนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดของเจ้าตัว Triton ทั้ง 2 คันนี้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว cab ก่อนเนาะคันนี้นะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเป็นปี 2018.19 นะครับเป็น 2.4 GLS นะครับเกียร์ manual ราคา 499,000 บาทนะไมล์ 20,000 กว่าโลนะครับคุณลูกค้าเป็นไมล์แท้ด้วยนะครับไม่มีการกอไมล์อย่างแน่นอนนะครับนี่เลยโฉมด้านหน้านะฮะก็จะเป็นโฉมแบบคล้ายๆปาเจโร่เลยทีเดียวนะครับนะเป็นดุๆนะฮะอย่างนี้เลย คือดูสปอร์ตแล้วก็จะได้เป็นสีขาวนะครับแพลตินัมนะ จะออกเป็นมุกนะฮะแลมโบอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไฟหน้าเขาให้มันเป็นไฟหลอดแก้วนะไฟโปรเจคเตอร์เลยมีไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็มีความเอกลักษณ์ของตัวนะ Triton คือตัวนี้เลยนะครับสีโครเมียม ไฟของเขาด้านล่างนะฮะนี่เลยก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟ อะไรไฟฮาโลเจนนะครับตรงนี้นะครับนี่เลยนะ มาดูด้านข้างนะครับ คมสันต่างๆที่เขาดีไซน์ออกมาได้แบบนะ สารแบบชัดเจนเลยนะครับนี่เลย นะเป็นรถเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับปี 2018 ใช้ยาง 245 65 R17 เป็นล้อแม็กสี two-tone นะครับนะเป็นเดิมจากโรงงานเลยสีเทาหน้าเงานะครับ นี่6รูร้อยนะดิสเบรกคู่หน้า รายละเอียดในส่วนของซุ้มล้อนะครับสวยๆดำ นะดำสนิทเลยไม่มี รอยสนิมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็บันไดข้างนะฮะ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนะเนื่องจากเป็นรถตัวสูงก็จะมีบันไดมาให้กระจกผ้าปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นกุญแจแบบปุ่ม 2 ปุ่มอย่างนี้เลยนะฮะว่าเปิดสีโครเมียมมีกุญแจเขาจะเป็นแบบว่า immobilizer นะครับนี่เลยนะครับการขโมยนะฮะ นี่มีชิปด้านในแล้วก็ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยนะฮะ ด้านหลัง นะรถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับคัสซีนะครับ ดำสนิทไม่มีสนิมนะครับแล้วก็ตัวรถนี้บางอย่างสังกะสีเลยนะฮะคุณลูกค้า นี่เลยนะครับด้านท้ายหน่อย นะด้านท้ายไฟท้ายของเขานะครับเขาจะให้มาเป็นตัวไฟท้าย LED นะครับแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว P เนื่องจากย่อมาจากตัวพัดนะครับตัวยกสูงนะไฟเลี้ยว ไฟถอยก็จะเป็นแบบหลอดไส้นะ กันชนหลังนะครับก็มีแบบเล่นลวดลายเอกลักษณ์ของตัว Triton เลยนะตัวเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel แล้วนะครับ 2.4 ลิตร 181 แรงม้ามาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วย แล้วเปิดก็จะเป็นสีโครเมียมไฟเบรกตัวที่ 3 นะ มาดูในส่วนของตัว กระบะนะครับ นะเดิมๆนะครับ นี่เลยนะฮะนี่ขนาดยังไม่ปรับสภาพนะรถก็คือ สวยงามเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ได้ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากสอบถามรายละเอียดของตัวรถก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทของเรานะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับย้ำอีกครั้งราคา 499,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะคันนี้ไมล์ 20,000 เองนะฮะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ปลายๆนะครับยังไงก็รีบเลยนะครับมาก่อนได้ก่อน ด้านในนะครับ นี่เลยนะด้านในของเขานะครับก็จะให้มาเป็นโทนสีดำนะตัวนี้จะเป็นตัว GLS นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่เลยเบาะผ้าแล้วก็ได้กระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ พับปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นะพวงมาลัยก็คือ นะไม่มีรอยถลอกเลยนะไมล์ 23,000 นะคุณลูกค้านี่เลย 23,504 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะฮะ นี่เลยนะครับ คุณลูกค้าไมล์แท้ด้วยนะครับ แล้วก็ warranty ศูนย์นะครับ 5 ปีนะ นี่เลย นะครับ รายละเอียดในส่วนของวิทยุนะครับ CD FM AM USB Bluetooth ได้ด้วยนะครับ นะแล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ manual 6 speed นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อย นี่เลยนะครับ มีตีเส้นอะไรให้หมดนะฮะ นะรายละเอียดภายในก็ถือว่า 90%นะครับ นะแล้วก็พลาสติกก็ยังไม่แกะนะคู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับ ไปดูในห้องเครื่องกันหน่อย ห้องเครื่องนะครับ คือตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ก็ นี่เลยมาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ รายละเอียดตัวเครื่องอย่างที่บอกนะครับเป็นตัวเครื่องดีเซล common rail นะครับ MIVEC นะเป็นดีเซล clean แล้วด้วย แล้วก็ตัวเครื่องนี่แบบสะอาดมากๆนะฮะรอยเม็ด รอย mark จากโรงงานนะครับ มีอยู่ให้เห็นนะฮะคานหน้าเดิมมีตัว L นะครับนะแล้วก็ ในส่วนของน็อตนะครับไม่มีขยับนะ เม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะตัวในส่วนของแผ่นกันความร้อนเดิมๆนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ไม่มีประวัติชนหนักมาแน่นอนนะครับ สามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะครับ ไมล์20,000 โลนะ คุ้มราคาประหยัดนะครับ กว่าป้ายแดงก็ประมาณ 2-3 แสนเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ ถ้าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดกับเจ้าตัว Triton 2.4 GLS Plus Cab คันนี้ก็ รีบติดต่อเข้ามานะครับอ่ะข้ามมาฝั่งนี้กันต่อนะครับ คันนี้ก็ จะเป็น All New Triton 2.4 GT Premium นะครับ มันจะมี 2 รุ่น GT 2.4 GT นะครับ แล้วก็ 2.4 GT Premium ก็คือตัวท็อปสุดนะฮะ นี่เลยรูปโฉมด้านหน้านะ มาพร้อมกับสีดำคือดุดุเลยนะฮะนะแล้วก็แต่งในส่วนของตัวอักษร Triton ที่เป็นตัวสีโครเมียมนะโหคือรถสีดำแล้วก็แต่งตัวอักษรสีโครเมียม คือเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถอีกนะฮะคุณลูกค้านะไฟหน้า ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะครับได้อยู่ด้านล่าง นี่เลยนะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะ แต่ก็มีกล้องมาให้ด้วยนะ นี่เลยกล้องรอบคันนะครับ เป็นอาราวิวด้วยคันนี้นะครับ ในส่วนของ part ด้านข้างนะครับ นะ part ด้านข้างคันนี้ มีโป่งล้อมาให้เพิ่มความหล่อนะครับ ตัวรถ ยาง Bridgestone นะครับ ปี 2018 เช่นเดียวกันนะฮะคันนี้สัปดาห์ที่ 47 แล้วก็ไซส์ยาง 265 60 R18 จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ ดิสเบรกคู่หน้า รายละเอียดตัวรถเดิมๆเลย กระจก ผ้าปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับนะกุญแจ Immobilizer เหมือนกันนะครับ ติดฟิล์มเซรามิกมาให้ประมาณ 80% นะครับ คิ้วกันศาสตร์ แล้วก็คันนี้นะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียม เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับ ด้านท้ายนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ ไฟท้ายด้านในจะเป็นสี ดำนะ เพิ่มความดุให้ตัวรถ แล้วก็ไฟท้ายไฟเบรกก็จะเป็น LED แล้ว นะครับ มีกล้องมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลังนะ มี blind spot ด้วยตัวนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ กล้องถอยหลังและก็รายละเอียดในส่วนของตัว ท้ายกระบะ นะครับเม็ดอาร์ตอะไรเดิมๆหมดเลยนะครับ นะรถไม่มีประวัตินะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้รถมือเดียว รถสวยรถเดิมนะครับ ประวัติดีๆนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย แล้วก็ สีดำนะครับ ยังไม่เคยมีเข้ามานะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Triton Plus นะครับ ตัวท็อปสุดสีดำ ผมบอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับนะคันนี้ไมล์ 85,000 นะฮะราคาอยู่ที่ 595 595,000 บาท เท่านั้นเองนะ ราคาป้ายแดงโอ้เกือบประมาณ 800,000 กว่าบาทนะ ถ้าผมจำไม่ผิดในส่วนของ Triton นะครับ นี่เลยช่วงล่างนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ถ้าได้ล้างนะฮะขัดสีอะไรต่างๆนะ สีดำคือเงาเงาเงาแบบว่าเห็นสะท้อนตัวเองเลยนะครับมาดูในส่วนของ ด้านในนะครับ นี่ด้านหลัง คันนี้ตัวท็อปสุดให้มาเป็นเบาะหนังนะฮะ ให้มันเป็นเบาะหนังได้ด้วยนะครับ ภายในสีดำนี่ลูกค้านะครับเขาจะมีในส่วนของช่องแอร์ด้านบนมาให้ด้วยนะ ตัวท็อปสุด นี่นะครับผมเห็นตัวแรกเลยนะของรถกระบะ แล้วก็มีตัวฟอกอากาศมาให้ด้วย นะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่เลย นี่นะครับ ไฟนะครับมีครบหมด แล้วก็มีตัวชาร์จแบตนะ USB มาให้ด้วย คือเบาะนะครับสภาพแบบ 90% เลยทีเดียวนะฮะมาดูด้านหน้ากันต่อ นะครับ ด้านหน้านะฮะก็กระจกไฟฟ้านะครับนะตรงนี้ก็จะผุด้วยกับ หนังสีดำนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ multifunction นะ แล้วก็ไมล์นะครับ 85,928 กิโลนะครับ นะได้เป็นวิทยุนะครับ CD FM AM USB นะครับ AUX นะบลูทูธได้ แล้วก็ Air Auto นะครับ นี่เลยนะ มี park sensor มี blind spot มีตัว Start Stop นะครับ เวลาจอดไฟแดงก็ เครื่องจะดับทำงานเองนะครับ มี พอร์ต HDMI นะครับ เกียร์ 6 speed เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเขาเป็นกระจกด้านหน้านะ เป็นแบบปรับแสงทะแยงตามาให้ด้วย นี่นะครับนี่เวลาเราสตาร์ทนะครับไมค์ก็จะขึ้นโชว์อย่างนี้เลย นะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับ นะออปชั่นเยอะมากนะคันนี้แล้วก็เวลาถอยหลังก็กล้องนะครับ ก็จะขึ้นแบบ around view เลยนะฮะ นี่เลยนะครับจะขึ้นแบบ around view เราจะเห็นเลยนะครับว่ารอบตัวรถนะครับ นี่เลยนะ ราคา 595,000 บาทผมว่าไม่แพงนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะนะครับตัวท็อปสุดนะคันนี้แนะนำเลย นะตรงค่าสเปคนี่เขาจะมีกล้องมาให้ด้วยนะนี่นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าตัวเครื่องดีเซล common rail นะครับ เป็นตัวเครื่องไมเวกนะครับ นี่นะฮะ สภาพห้องเครื่องนะฮะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยนะครับคุณลูกค้า ตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ 2.4 ลิตร 181 แรงม้านะครับลูกค้าที่ชอบความแรงอัตราเร่งดีๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับนะยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับกับเจ้าตัว Triton นะครับ2คันนี้ นะชอบคันไหนสีอะไรรุ่นไหนยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับอยากจะมาทดลองขับก็ ยินดีนะครับเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะฮะ เดี๋ยว detail อีกทีนะครับคันนี้นะครับสีขาวฝั่งขวามือผมนี้นะฮะเป็นเจ้าตัว Triton 2.4 GLS เป็นตัว cab นะฮะปี 2018.19 ไมล์ 23,000 นะฮะราคา 499,000 บาท 499,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ในส่วนของสีดำคันนี้นะเป็นเจ้าตัว Triton 2.4 GT Premium นะฮะ ปี 2018.19 เกียร์ manual นะฮะ ราคาขายอยู่ที่ 595,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไมล์วิ่งเพียง 85,000 กิโลนะครับลูกค้าชอบท่านไหนนะฮะอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องเพชรยนต์ของเราด้วยนะครับ มาชมว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวนะครับรถรุ่นไหน คอยติดตามชมสำหรับวันนี้ผมม้าเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ